เทได้ผมแก๊ส ศูนย์ เค นะครับในคลิปนี้นะครับผมมาอยู่กันในคลิปสอนมือใหม่ อี พี เจ็ด แล้วนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะพูดถึงวิธีการเพิ่ม luck ตัวละครนะครับผมหรือว่าวิธีการเพิ่มโชคนั่นเองนะครับถ้าอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องแก๊ส ศูนย์ เค และเราไปดูกันเลยนะครับ
หยุดฟังสักแป๊บนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่สามารถ AFK ฟาร์มได้หรือว่ามีระบบ auto เนี่ยผมขอแนะนำ UgPhone เลยนะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับซึ่งเหมือนว่าเรานะครับผมมีมือถือเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องเลยนะครับซึ่งข้อดีและความสามารถของ UgPhone นะครับผมคือสามารถปล่อยฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับผมโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดหน้าจอไว้ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการประหยัดค่าไฟประหยัดค่าเน็ตแล้วก็ป้องกันการแบตเสื่อมไปด้วยนะครับผมราคาเริ่มต้นนะครับแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสามารถเลือกสเปคได้ตามใจชอบได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี นะครับผมราคาเนี่ยอาจจะสูงแพ็คเริ่มต้นสักหนึ่งเท่านะครับผมแต่ว่าสเปคของเครื่องเนี่ยสูงกว่าถึงสามเท่าเลยนะครับใครสนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UgPhone นะครับผ่านลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผม
ก่อนเข้าเนื้อหาคลิปนะครับผมก็ฝากร้านชานมหวานเย็นนะครับสำหรับคนที่อยากจะกด game pass แบบ Anime Eternal นะครับผมหรือว่าสนใจรับฟาร์มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบกดันแบก raid ต่างๆนะครับผมสามารถมาใช้บริการได้ที่ Discord ของร้านเลยนะครับผมแล้วก็มีจำหน่าย Robux แท้แบบกลุ่มแล้วก็รับฟาร์มผ่านเว็บไซต์ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับผมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาคลิปผมขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับผมว่าค่า luck เกมนี้เนี่ยมันมีผลกับอะไรบ้างในเกมนะครับผมซึ่งค่า luck ในเกมนี้เนี่ยครับผมมันจะเขียนชัดเจนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตรง game pass หรือว่าตรงส่วนต่างๆของเกมนะครับผมมันจะเขียนชัดเจนเลยว่า luck เกมนี้นะครับผมจะส่งผลเวลาเราเปิด star นะครับผมหรือว่าเปิดตู้แชมเปี้ยนหรือว่าเปิดตู้สัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยมันจะเห็นผลแค่ไอ้พวกตู้แบบนี้นะครับผมตู้ที่มันมีดาวในแต่ละโลกนะครับผมการสุ่มกาชาการอัพขั้นต่างๆภายใน map เนี่ยมันจะมีผลเรื่องของ luck เข้ามาเกี่ยวนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยจะมีผลแค่ในตู้เท่านั้นนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลา map หลังๆเช่นแบบว่า map สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีตัวระดับ supreme อยู่ในตู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิด index ให้ดูนะครับคือสังเกตตรงแชมเปี้ยนผมนะครับผมตั้งแต่ map สิบแปด ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแชมเปี้ยนระดับ supreme มาให้นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยหลังๆเกมนะครับผมมันมีความจำเป็นในการเพิ่ม luck มากเพราะว่าเราจะต้องหาตัว supreme มาใช้เพื่อเพิ่มพลังเราเองนะครับผมแล้วมีอะไรบ้างที่เพิ่มพลังเดี๋ยวมาดูกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับนั่นก็คือตรง Dungeon Lobby นะครับผมนั่นก็คือเรื่องอัปเกรดนะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมมันจะมีอัปเกรดอยู่อันแรกเลยก็คือ star luck นะครับผมซึ่งในส่วนเนี่ยมันจะเพิ่มเรื่องของค่า luck แบบเป็นหน่วยพื้นฐานเลยนะครับผมให้กับตัวละครเรานะครับซึ่งมันต้องใช้เงินในการอัปเกรดนะครับผมในปัจจุบันในอัปเดต สิบหกจุดสาม เนี่ยมันจะสูงสุดที่เลเวล ยี่สิบห้า นะครับผมซึ่งใช้เงินเนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาที่ใกล้ๆกันนะครับนั่นก็คือการทำเครื่องประดับเซตที่มันเป็น luck นั่นเองนะครับถ้าทุกคนมาตรง craft jewelry หรือว่า craft เครื่องประดับเนี่ยในปัจจุบันนะครับผมมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่ส่วนนะครับมันจะเป็นสร้อยคอแหวนต่างหูแล้วก็สร้อยข้อมือนะครับมันจะมีสาย luck อยู่ก็คือสายที่เราต้องใช้ green crystal ในการทำนะครับเริ่มต้นที่ระดับบอลเนี่ยจะเพิ่มค่า luck ส่วนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ถ้าเราแบบว่า craft ขึ้นขั้นไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งสูงสุด Rose Gold เนี่ยมันจะได้ luck เนี่ยสามสิบห้าต่อชิ้นเลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยทั้งสี่ส่วนผมเอามาคูณสามสิบห้านะครับผมประมาณแบบร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเพิ่มค่า luck เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับผมแล้วก็หลักการง่ายๆในการแบบว่าทำขั้นประดับนะครับผมคือทุกคนเนี่ย craft ในแต่ละเกรดเนี่ยมันอย่างละหนึ่งก่อนนะครับผมยกตัวอย่างเช่น craft bronze มาหนึ่ง craft silver มาหนึ่ง craft gold มาหนึ่งแล้วก็ craft rose gold มาหนึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยก็แค่หา green crystal นะครับผมมาอัพขั้นเป็น Bronze Lucky Silver Lucky Gold Lucky แล้วก็ Rose Gold Lucky นะครับผมขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วมันมีอะไรอีกบ้างนะครับผมที่เพิ่ม luck ภายในเกมนี้นะครับผมมันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือออร่านะครับแต่ว่าส่วนตัวก็แนะนำว่ามาเริ่มหา map แปดก็ได้นะครับผมเพราะว่า map แปดเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ไกลมากนะครับผมแล้วก็เอ่อพวก สอง S rank เนี่ยมันก็ไม่ได้โหดมากนะครับซึ่งไอ้ตรง map แปดนะครับผมมันจะ drop จากมาดาระนะครับวิธีการไปก็คือให้เราเนี่ยมาตรงแบบว่าบันไดตรงนี้ใช่ไหมครับผมก่อนถึงหลัง map แล้วก็ให้เราเลี้ยวซ้ายจะเจอภูเขาตรงนี้นะครับให้เราเนี่ยปีนขึ้นไปนะครับ โอเคพอเราปีนมาแล้วนะครับผมตรงซ้าย map ตรงขอบตรงนี้มันจะมีแบบว่าพื้นที่ให้ยืนอยู่นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดของมาดาระนะครับซึ่งมาดาระนะครับผมมันจะ drop Leafy Aura อันนี้ที่เพิ่มค่า luck เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะมาจากอีก สอง ส่วนก็คือเรื่องของ potion นะครับผม potion เนี่ยมันจะมี สอง ประเภทก็คือเป็น potion เป็นขวดเลยนะครับผมที่เพิ่มค่า luck เนี่ยคูณ สอง ไปเลยนะครับแล้วก็มันจะมีเรื่องของอาหารนะครับผมอาหารเนี่ยก็สามารถซื้อได้จากร้าน food shop หรือว่าไปลงพวก raid ที่ได้ food box มาเปิดนะครับอันที่เป็น Green Gummy Bear อันนี้นะครับผมที่เพิ่มค่า luck สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวก็แนะนำว่าให้นำไอ้ Green Gummy Bear เนี่ยมาแลกเป็นมาการองในแบบหกนะครับผมก็คือแลกเป็นมาการองสีเขียวอันนี้นะครับผมเพิ่มค่า luck ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เวลาจะใช้เนี่ยก็นำว่าใช้ทั้งมาการองแล้วก็ใช้ทั้งยา luck เนี่ยควบคู่กันไปนะมันก็เพิ่มค่า luck ของเราเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ game pass นะครับผมที่เพิ่มค่า luck ของเราโดยตรงนะครับก็คือมันจะมี game pass lucky ปกตินะครับผมเพิ่ม luck ยี่สิบห้า super lucky เพิ่ม luck ห้าสิบแล้วก็ ultra lucky นะครับผมเพิ่ม luck หนึ่งร้อยซึ่งส่วน game pass เนี่ยส่วนตัวก็ไม่ค่อยนำให้เติมเท่าไหร่แต่ว่าถ้าแบบว่ามีเงินหรือว่ามีงบจริงๆเนี่ยก็เติมได้นะหลักๆเนี่ยเราจะเอามาจากอัปเกรดนะครับผมที่อัปเกรด star luck ที่ได้หน่วยหน่วย luck โดยตรง แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องประดับแล้วก็ออร่าแล้วก็น้ำยามากกว่านะครับผมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยที่เล่นมาเนี่ยน้ำยา luck นะครับผมมันมีเยอะสุดแล้วนะครับผมมันไม่ค่อยได้ใช้มันก็ใช้แค่แบบว่าบางช่วงตอนแบบใหม่มาตอนเราเปิดหาตัวใหม่ในช่วงต้นๆที่เหลือก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับผมประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปมือใหม่ที่แบบว่าเอ่อน่าจะห่างไกลจากมือใหม่ที่สุดแล้วเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยก็มองว่ากว่าทุกคนจะแบบว่ามาเปิดหา Champion Supreme เนี่ยมันก็แบบว่า map สิบแปด ขึ้นไปแล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็ทำเผื่อไว้สำหรับบางคนที่อยากจะหาข้อมูลว่าเพิ่มค่า luck ยังไงนะครับผมก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้นั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าได้ประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub ช่อง gaz ศูนย์ เค ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกการ support ไม่ว่าจะเป็นการดูคลิปกดไลค์กด sub sub สมาชิกหรือว่า donate นะครับผมต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมงั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย